คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนการขายปลานะครับ ขายยังไงให้คุ้มค่า เราจะมาเริ่มจากปลาทองก่อนก็แล้วกันนะครับณตรง NPC ตัวนี้ครับที่เป็นประมงราชวังเนี่ยเราสามารถขายได้ทั้งปลาสีฟ้าและปลาขอบสีทองนะครับ ส่วน NPC เราสามารถค้นหาได้นะครับภายใน Game จากการพิมพ์ค้นหา NPC ใกล้ตัว แล้วก็พิมพ์คำว่าประมงนะครับ แล้วก็เลือกดูนะครับว่า NPC ที่อยู่ใกล้เมืองของเราที่สุดอยู่ตรงไหนก็ไปที่นั่นใกล้ๆนะครับพอเราเปิด NPC ขึ้นมาแล้วนะครับจะเห็นนะครับว่ามันจะมีราคานะครับค่อนข้างสูงเลยนะครับเราก็ขายไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะครับ
Fresh fish is treated more preciously here. Wait.
ยังไงก็ต่อรองราคาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนการขายปลาราชวังตรงนี้นะครับ เราสามารถไปรับรางวัลจาก quest เพิ่มเติมได้นะครับ เมื่อเราขายไปเนี่ยมันจะมีโอกาสสุ่มได้รับ quest นะครับ เพื่อที่จะได้รับ artifact นะครับ หรือว่าหินไอที่เป็นแร่สุกสว่างมาด้วยนะครับ หลังจากที่เราโดดบ่อมาแล้วนะครับ ผมเราก็อยู่ที่เกาะของประเทศแห่งรุ่งอรุณ ทีนี้นะครับตัวปลาที่เราจะขายในจุดนี้นะครับ จะเป็นปลาที่เป็นขอบแดงแล้ว โดยราคาที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ เพื่อนๆก็ลองกดตัว M นะครับ เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองคลิกไปที่สัญลักษณ์การค้านะครับ แล้วก็เช็คราคาขึ้นมานะครับ จะเห็นได้นะครับว่าด้านขวามือจะเป็น list รายการนะครับ คือโดย max ของราคามันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ว่าอยากจะขายที่เปอร์เซ็นต์ประมาณไหน อาจจะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ได้ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ ไปเลยก็ได้ ถ้าหาได้นะครับอ่ะลองเช็คตรงนี้ดูนะฮะ ขึ้นช้านิดนึงอ่ะตรงนี้ก็จะเห็นได้นะครับว่าบุกโพเนี่ยแม้ว่าจะมีเพื่อนๆหลายคนบอกมาว่าขายที่บุกโพคุ้มสุดนะครับ เพราะว่าระยะทางมันไกลสุด แต่ว่าเนื่องด้วยที่คนมาขายเยอะนะครับ NPC ที่รับเนี่ยพอมันมีคนขายเยอะราคาก็จะร่วงลงไปเรื่อยๆ เราก็มาลองดูใกล้ๆอย่างตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าตรงเมืองไอ้ถนนอุนจงเนี่ยใกล้ๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดมาดูอ่ะตรงนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าปลาบางตัวนะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าพอใจกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามารถขายตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่พอใจอีกนะครับ ว่าราคาตรงนี้มันยังไม่เข้าตานะครับ ก็ลองย้าย Channel ดูครับ ย้ายเซิร์ฟเวอร์ดูนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นๆเนี่ยมี NPC ที่รับอยู่ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับในที่สุดเราก็ย้ายเซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะครับ โอเค เราก็ลองกดดูที่ตัวการค้าเหมือนเดิมนะครับ เช็คราคาเลย ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าปลาสามขานะครับพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เราจะขายปลาสามขาที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ คือคนอาจจะไม่ค่อยได้มาขายที่นี่อ่ะลองเราลงที่อื่นก่อนนะครับเผื่อจะมีเมืองไหนนะครับที่เปิดมาแล้วมัน หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งขายที่ละอย่างนะครับอ่ะอันนี้ก็มีแค่ปลาจวดเหลืองนะครับที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สูงสุดอ่ะเหลืออีกที่หนึ่งอ่ะอุนจงอ่ะเปิดมาปั๊บเช็คราคาตึ๊บ อ่ะโอเค อ่านี้ได้นะครับจริงๆขายตรงนี้หมดเลยก็ได้นะครับเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยเองนะครับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แต่เดี๋ยวเราก็ไปขายอ่าตรงเมือง ของ ยุคโจก่อนนะครับก็ขายเป็นบางอย่างได้คือมันเป็นทริคนะครับเราไม่จำเป็นต้องขายทั้งหมดทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองขายให้ดูนะครับอ่ะเราก็เปิด
Seoul is bustling with life.
รายการขายขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อ
<laughs>
รองราคาไป
Oh, I love the lively atmosphere here.
นะครับก็ กดไปรัวๆอ่ะโอเคได้แล้วอันนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนเงินทั้งหมดถ้าเรากดขายตรงนี้เราจะได้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เจ็ดพันสองร้อย กว่า เอ็ม นะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะมีราคาบอกก็ก็ถ้าดูไว้ถ้าจำราคาได้ก็จำเอาไว้นะครับว่าราคาตัวไหนเท่าไหร่ถ้ามันไม่มากพอก็ไม่ต้องขายนะครับโอเคอันนี้ผมจะขายแค่สองตัวนะครับเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราจะเอาไปขายเมืองอื่นที่เปอร์เซ็นต์มันสูงกว่านี้นะครับจำปาดาวไว้ก็ได้นะครับอ่า ห้าสิบหก เอ็ม นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองวิ่งไปที่เมืองอ่าไอ้ถนนของอุนจง อันนี้อุนจงนะครับก็ขายสองตัวนี้เลยก็ได้นะครับ อ่ะโอเคในที่สุดก็มาถึงนะครับอ่ะคุยเลยแล้วก็เข้าการค้าแล้วก็ต่อรองราคาเหมือนเดิมนะครับ
One, two. Ah, welcome. Have you brought anything good? Or perhaps something
อ่ะ
intriguing?
รอบนี้เร็วแฮะทีเดียวผ่านเลยอ่ะลองดูเงินที่เหลือนะครับที่เราจะได้หลังจากการขายทั้งหมดคือพันกว่า เอ็ม นิดๆนะแล้วเรามาดูนะครับจากเมื่อกี้นะครับปลาดาวนะครับเราอยู่ที่ ห้าสิบเก้า เอ็ม แต่ที่เนี้ยได้ถึง หกสิบแปด เอ็ม นะครับ อ่ะแต่ที่นี่ผมดูแล้วเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยก็เอาง่ายๆนะครับเราก็ขายสะดวกสะดวกกดขายทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับไม่เรื่องมากไม่ยุ่งยากแล้วนะครับจะได้กลับไปตกปลาต่อนะครับผม โอเคเรียบร้อยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย